สวัสดีครับ ผมอยู่กับ Drawing Thawon กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาจัดอันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดที่ใน Skibidi Toilet นะครับ ก็ผมก็จะทำเป็นหลาย part เลยนะ จะอันดับ ก็คือจะอันดับนี้ผมจะทำเป็น part นะครับ โอเค มีห้าอันดับนะ เออ เอ้ย อันดับที่ 5 ครับ เป็น น่าจะเป็นแอสโตนะครับ ผมจะให้แอสโตตัวนี้ครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าแข็งแกร่งมากๆ เลยนะ มันก็คือ Destructor Astro Toilet ครับ แหม ตัวนี้ถือว่าแข็งแกร่งมากๆ เลยนะ ขนาดเป็นแค่หนึ่งบั้งนะเนี่ย แค่หนึ่งบั้งนะครับผม ต่อไปเป็นอันดับที่ 4 ก็คือแอสโตเหมือนเดิมแหละ มันก็คือ ผมคิดว่าจะให้ดีเทนเนอร์แล้วกันนะ ดีเทนเนอร์ แอสโตทอยเล็ต โคตรเก่งอ่ะตัวเนี้ย ต่อไปครับ อันดับที่ 3 นะ อันดับที่ 3 ก็คือ ไททันคาเมล่าแมนนะครับ อันดับที่ 3 อีกตัวหนึ่งก็คือ โอเวอร์เซียสโตทอยเล็ต หรือก็คือแอสโซแรนแอสโตทอยเล็ตนะครับ ผมยังไม่ค่อยเห็นความสามารถตัวนี้เท่าไหร่ แต่ก็เก่งมากเลยนะ อันดับที่ 2 ไททัน เอ้ย ไม่ใช่ ไททันทีวีแมน ทอทอวม ไททันทีวีแมน แล้วก็ จักเกอร์นัท แอสโตทอยเล็ต Juggernaut Astro Toilet มันแข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะ ถ้าเกิดว่า Titan TV Man เนี่ยเจอร่างแบบยังไม่ได้ต่อสู้อะน่าจะสูสีกันนะครับ และอันดับที่สอง และอันดับที่สองตัวนี้อะโคตรง่ายนะ มีสองตัว นอกนั้นที่มันตัวใหญ่ๆหรือว่าตัวที่มันเหมือนจะเก่งนะ แต่ผมก็ไม่รู้อะยังไม่เคยเห็นความสามารถมันเลย ก็มีG-Man นะ G-Man แล้วก็ มี G-Man แล้วก็ อ๋อ Duchess Astro Toilet ครับ เพราะว่าไอ้ Duchess Astro Toilet มันเป็นร่าง mutant ใช่ไหม มีแขนมีขา โคตรเก่งอ่ะ เออ ขนาดยังไม่ได้เห็นอะไรเลยนะ แต่มันเก่งมากเลยนะครับ เก่งจน คือไม่รู้จะเก่งไปไหนอ่ะ เออ เก่งมาก เก่งสุดๆ ก็มีแค่นี้แหละนะ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะ ก็เลยมาทำวันเนี้ยเพิ่งไปงานวันเด็กมา เป็นไง สนุกไหม ไปงานวันเด็กมา ผมก็ได้หลายอย่างเลย ได้ทั้งหมอน ได้ทั้งของเล่นนะครับ มันก็เป็นงานที่ผมไม่พลาด เพราะว่าจัดทีไรผมก็ไปทุกทีเลยนะ ไหนใครไปงานวันเด็กที่ไหนคอมเมนต์เลยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย หมดเวลาลงแล้ว เออ ไปแล้วเด้อ